วันนี้จะทำแกงส้ม แต่จะปั่นพริกแกงไม่ตำ มีส่วนประกอบก็มีหอมแดง มีพริก สด แล้วก็มีกะปิ มี มะขามเปียก แล้วก็ใส่ ขมิ้นเหลืองๆ ก็เตรียมปั่น วันนี้ทำแกงส้มสับปะรด ปั่นพริกแกงแล้ว แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด ใส่น้ำแล้วก็ต้มให้เดือด แล้วเราก็ ใส่สับปะรดที่เราเตรียมมา ลงไป พริกแกงนี่ก็แล้วแต่เราจะใช้ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่พริก แต่นี่พริกแกงนี้เราปั่นเนี่ยเราใส่มะขามเปียกไปเลย เพราะเราก็กะว่าเราจะกินเปรี้ยวแค่ไหน ใส่กะปิ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล อันนี้เราใส่น้ำตาลปึก น้ำปลา แล้วก็ชิมรสว่ามันให้มันออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดตามที่เราต้องการ พอปรุงรสเรียบร้อยอร่อยตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่กุ้งลงไป วันนี้แกงส้มใส่กุ้ง ยังไม่ต้องคน